เอาละครับก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับก่อนนี้นะครับเราก็กลับมาในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคย ก็อุ๊ยตกใจบอสหมดเลยโอเคแล้ววันนี้นะครับเราก็กลับอีกกับพี่บอยแคคคุยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่าอะไรอ่านสิ
คาโซเฟรลเอซีซี
จ้า อุตส่าห์บอกว่ามันจำแล้วมันก็ไม่จำมันชื่อว่าอะไรจะจะโซสุดอะไรสักอย่างเอาเป็นว่าเราเรียก
พอลักกี้บอกที่อ่านง่ายมึงก็อ่านพออ่านยากให้กูอ่านให้กูโดนด่ามึงอ่ะมึงอ่ะมันฉลาดมันดี
เอา โอ้โหก็เวลากูเปิดตัวแล้วกูชอบลืมชื่อ Lucky Block ไงโก Lucky Block นี้เนี่ยน่าจะเป็นยูทูบเบอร์สักคนหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับงั้นเอาเป็นว่าเราอ่านบอลเรื่อง Lucky Block นี้ว่า Lucky Block แตงโมแล้วกันเนาะ
ทำไมกูตอนแรกกูมองเป็นแตงโมวะมันก็คือมันคือ
ก็ก็มันคือแตงโมไงมันคือ skin แตงโมแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับบอสที่มีชื่อว่า Jarra กันนั่นเองซึ่งจา
จาราเห็ดจารา
what the fuck แล้วคิดว่าตัวนี้เป็นหนอนหรือเปล่าเหมือนหนอนไหมเอาเป็นว่ามันน่าจะคือหนอนละกันลองกดคลิกขวาดิโอ้ย
แฟนนอน ฮัลโหลฮัลโหล
เฮ้ย มันเมื่อกี้มันยกหางขึ้นด้วยอ่ะเฮ้ย
ยกอะไรมันหูมันคือหัวมัน
โก Lucky Block นี้เนี่ยผมก็ไม่เคยเปิดกับบอยนะผมเคยไปเปิดอยู่คนเดียวก็เมื่อนานมาแล้วเนาะมาหนึ่งสองสาม
นั่น ซ้ำ
ปึ๊บโอ้ อะไรอ่ะได้เกาะโอ้โห ไหนบอยลองตีมาดิ อ้าวเจ็บไหม
ไม่ก็ลดแค่หนึ่งหัวใจสองหัวใจแค่นั้นแหละ
มันสะท้อนกลับอ๋อนี่เดียวแต่มัน damage สี่สิบสี่หมายความว่า อ้าวของตก ขอบคุณที่เป็นหนูทดลองให้นะ
โอ้ ไม่เป็นคนแบบนี้วะ
เกาะอะไร damage สี่สิบสี่วะเนี่ยแต่ว่าถ้าใส่แล้วมันก็ได้อยู่นะมันมี protect อยู่มาต่อไปเฮ้ย lucky อะไรอ่ะโอ้โหโคตรเกลือ
โอ้
เอ้า
ว้าย
โอ้โห โอ้โห
มึงไม่เลย
บอสตายเลยฮัลโหล
อ๋อแตกที่
ตัวอะไรอ่ะ อุ้ย
อย่าตีมันนะมึง
ทำไมตีมันแล้วตายเหรอ
ลองตีดิลองตีดิ
อ้อยเอ้าก็ตายนี่ได้หมวกมา งั้นเอาเลยแล้วกันมาต่อไปโอ้ย creeper โอ้ยอุ้ย
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีมันมีของมันของมันอยู่นะแต่ว่าเราจะเปิดไม่ได้ไงเฮ้ยเกาะ
กูได้แล้วไงกระดาษก็ก็กูได้ดาบแล้ว
โอเคเราถือว่าเอาเกาะนี้เป็นดาบแล้วกันเนาะเพราะว่ามัน damage เยอะแล้วอ้าวค้างเปิดได้อะไรอ่ะอ้าวอ๋ออะไรเนี่ยไอหมาเวนไอหมา
โอ้ เยอะ
ค้างเพราะไอหมานี่แน่นอนเออตายไป
เฮ้ยทำหมากูแล้วทำหมากูเราโดนต่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยบอย อู้ หัวฟักทองหัวฟักทองพี่ซอมบี้
อะไรอะ ฮาโลวีน Happy Halloween
ใช่ใช่ดีนะมันไม่ไปรุมเรามันไปรุมไอ้เคียวยะคนเดียวไอ้บอย
ทำไมไม่ได้มันไม่ลุมกู
โอ้โอ้โอ้ยหัวสั่นหัวสั่นเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้บอสเวนนี่เฮ้ย มันไม่ตายอ่ะ เออโอ้โห damage เจ็ดอย่างกากเลยเกาะก็โคตรกากนะครับ
กลางกูเลย
<laughs> ไม่มือกากเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวบอสบอส
โอ้ว้าว
บอสเราโอ้โหตาย กูไม่เกี่ยวนะ creeper ระเบิดนะ
งงเลยไม่กูได้แล้วปะวะ
<laughs> ปึ๊บเอ้ยบอสอีกแล้วอ่ะบอสตัวนี้เราฆ่าไม่ตาย
โอ้
มันได้นี่บ่อยไปหรือเปล่าเนี่ย
ได้อีกแล้ว
เออเอ้ยตายตายแล้วรอบนี้อุ้ยในหมวกกับดาบมาโอ้โห มันไม่ค่อยดีเลยอ่ะมาต่อไปหุยได้ดาบมาแล้ว damage สี่สิบสี่ได้อยู่โอเค
อืม
ถึงเวลาเราจะใช้ดาบแล้วทุกคน แน่นอนว่าดาบมันต้องดีอยู่แล้วเพราะมันออกแบบมาให้ตีนี่ไงดาบอีกอันหนึ่ง damage ห้าสิบสี่อุ้ยดาบสีเขียวสีเขียวแบบนี้ใช่เลยชอบมาก นะครับ
ชอบสีเขียวเหรอ
ใช่ไม่ชอบมึงหรอก <laughs> อู้
ทำไมชอบไม่ชอบเราอ่ะ
บอยไหนบอยลองตีดิมันจะท้อนกลับหรือเปล่า
ว่า
สงสัย
ไม่รู้
สะท้อนกลับใช่ไหม
ไม่
อ้าวแล้วมันคือเอฟเฟกต์อะไรวะผมไม่รู้อ่ะเฮ้ยดาบอะไรอ่ะ
ก็พี่เหมือนตะลวน
damage เท่าไหร่
สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่
มันไม่มีอย่ามามั่ว <laughs> อีมาโกหกแต่ว่าดาบกากเฮ้ยแต่ดาบสวยมากเลยอะ
มันบอก มันบอก attack damage นะกูไม่ได้มัน
อุ้ยดาบสวยเอาตัวนี้อีกแล้วโอ้ยเอาระเบิด
กูว่าใช่เลย
ระ
damage สี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่มึง
สรุปสรุปสี่พันเหรอ
สี่หมื่น
อ๋อฮีโร่บายจอยเกมโอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ฮีโร่บายช่วยด้วยช่วยตีหน่อยมันไม่เอามันมันไอ้มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
สู้มันเพื่อน
เอ็น พี ซี เป็นซอมบี้แล้วอ้าวมันตายแล้ว
อ่าโอ้โหแล้วสิก็ก็สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบสี่ครับ
เอากากจัง โอ้โหนัดเดียวตายโอ้ยลอยอีกแล้ว ดาบบอยเวลาตีมีเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะ
ใช่แล้ว damage มือสี่หมื่นอ่ะอืม
ไม่เชื่อ โกหก
จะดูไหมดูไหมถ้าถ้าใช่ถ้าใช่มันให้กูเท่าไหร่
อะไรอ่ะ แอนตี้บ๊อบ อันนี้ damage สิบเก้า
คาถาคาถาทุ่มระเบิด
โอ้ย
ระเบิดระเบิด
โคตรเกลียดไอ้ไอ้ตัวฟักทองนี่เลยเนี่ย
ตุ้ม ตุ้มตุ้ม เหมือนมึงเลย
ฮะ
ตุ้ม
โอ้ย โอ้โหกอกูหายหมดเลยเหลือสองชิ้นเนี่ยชิบหาย โอ้ยแอนตี้บ๊อบอีกแล้ว ไม่เอา เราอยากได้ดาบแบบมันชุดเกราะอะไรดีๆก็ได้ อันนี้อะไรอ่ะ ลัก
ให้ให้ดูให้ให้ดูให้ดูแล้วคืนด้วยนะไม่คืนไม่ไม่รับคิวไม่คืนรับคิวรัวนะ
อ่านไม่ออก อ่ะไหนอ่ะ ไหนอ่ะ
อ่ะ
ก็สี่พันไงเอ้ยหน่วยก็สี่หมื่นไงเอองงอะไร
หมื่น ถ้ากูบอกว่าสี่หมื่นแต่มันตีมึงไม่ตายในช็อตเดียว
ไม่รู้ป่ะเออแช่มันตีรอบเดียวไม่ตายน่าจะเป็นเพราะก่อนแล้วมัน protect โหดมั้งแต่ protect แค่สี่สิบสี่นะ
กระจอกอุ้ย
อันนี้ Enderman อ้าวหาย อันนี้ลูกธนูเอามาทำไมวะเนี่ยเฮ้ยแร่หู โอเค
กูว่าอะไรมึงอ่ะ
หรอ อ้าวมัน craft ไม่ได้อ่ะ craft ไม่ได้ซะงั้น แต่ผมคิดว่าดาบก็ไม่น่า craft ได้หรอก
ลองดูไม่
เดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกเดี๋ยวทุกคนบอกเนี่ยไม่ลองเออเนี่ยลองให้ดูแล้วกัน
เออ
ดาบ craft ไม่ได้ถ้าคุณลอง craft แล้วน่าจะไว้แลกของที่บอยบอก โอ้ยแอนตี้บ๊อบมึงก็มาบ่อยเกินไม่แต่ลืมไปถ้าเราไม่ตีมันก็ไม่เป็นไรนี่หว่าเฮ้ย โอ้โหดูดิมันมีของเล่นโอ้โห ของเล่นมันเยอะจังวะ
เก่าเหรอเก่าเหรอ
แล้วกูไม่มีอะไรเลย
เก่าเหรอ เก่าเหรอมาดิดิ
ยอมแล้วอย่าเพิ่งยิงพอแล้วพอแล้วอ้าย
กูมีกูมีหลายอย่างเลยมา
ได้แร่นี่แม็กแล้ว แร่ไรประโยชน์ เอา
อ้าวค้าง
มันได้หมาเวลามันได้หมาหัวใจแล้วมันชอบค้างอ่ะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอดูข้างหลังนี่ไงมาแล้ว น้องหมา ลุกเอาไม่ใช่หมากูนี่ เอาหมาใครเนี่ย
อ้าวหมาใคร
ลุกไม่ได้
หมากูอะ
ไม่รู้ ใช่เหรอไม่ใช่ อ๋อ
หมามึงนั่นแหละ
เฮ้ยมันฆ่าแล้วมัน drop เกราะ
มาติดกูมันกด ดูตรงกดตรงหัวใจมันว่าจะโดนหัวใจกันนะ
คือพวก monster เวลาฆ่าแล้วมันจะ drop ของนะแต่ว่าคือแบบว่ายังไงดีล่ะเกาะกาเอาง่ายๆ
กาวมึงเลย
เออ ไม่อะอันนี้ damage ยี่สิบ เดี๋ยวก็รู้เอ้า
โอ้
อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกเอ้าโมโหไม่ตายด้วยอึด เฮ้ยเราจะได้ดาบกับธนูมันไหมเนี่ย
โอ้ย เหลือกี่กล่อง
เหลือยี่สิบสี่ อันนี้กันไกลโอ้โหไม่มีอะไรเลย
ไป
ไม่นะดาบมันบอยอยู่ไหน
ไม่มีหรอกกูได้คนเดียว
โอ้ย ลูกคนอุ้ยได้หน้ากากมา damage สี่ร้อยใส่ได้โอ้ โอ้ ว้าว ว้าว
ทางไปเลยเหรอ
อ้าวเซิร์ชค้างเหรอเออป่ะอ้าว อ้าวทำไมค้างอ่ะ
มึงไงเอฟเฟกต์มึงเยอะ
เอาเขียวอะไรเอฟเฟกต์ไม่มีนิดเดียวนิดเดียวเองโอเคครับทุกคนกลับมากันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้เกมมันก็แบบมันยังไงดีล่ะเซิร์ฟมันค้างไปแหละแล้วตอนนี้หมวกผมก็หายไปแล้วอะแล้วผมเปิดนั่นไงไม่ได้หมวกได้เป็นดาบอันนี้แทน ไม่เอาเสกใหม่ไม่เอาไม่ยุติธรรม
เอ้า อะไรอ่ะทีตอนนั้นมึงทำเซิร์ฟอย่างนี้แล้วของกูหายมึงไม่เห็นอะไรเลยโกง
เอาก็ก็บอยไม่เสกเองอ่ะ <laughs> ก็กูจะ
ก็เขาเรียกว่าแพ้แล้วพานี่ขี้กาก
ไม่ยอม
งั้นกูเสกมา
เสกมาแล้วเย่เสกอะไรมึงไม่ได้ทำของหายนี่
กูรับของหายหมกผ่านกัน
หรอหรอหรอ
เออ
โกหกทำมาได้หมกป่าที่มันมาอวดแล้วนะครับทุกคน โอเค
กูก็ได้ของก่อนมึงกูก็ไม่เคยอวดมึงนะ
อ่าเออก็จริงก็มีคนบอกเอ้ยนี่ไงได้มาแล้วนี่ไงอะไรฮะกูได้มาเหมือนกันมึงอ้ายยิงโดนตัวเอง
ยิง ยิงเราตัวเองเฉยเลย
พอพอพอโอ้โหธนูอะไรเนี่ยมอดมอดโบมาสิบสี่กล่องสุดท้าย
อุ้ย อุ้ย อะไรวะ
อันนี้แลกของ
อุ้ย
มันมีแลกแร่จริงหรือเปล่าเนี่ยมันโกหกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ย
เดี๋ยวสิบกล่องแล้ว มีแต่มันต้องรอ
ไม่แม่
เกิดให้ได้ เอ บี ซี ก่อนเถอะ
อ้าวเผลอไปตีมันอ้าวตายเลย <laughs> เผลอไปตีไปซีตาย
อ้าว ฆาตกร
อันนี้เป็นที่ขุด เฮ้ย Lucky Block นี่จะว่าไปมันก็สนุกอยู่นะบอย
กล่อง กล่องท้ายแล้วนะกล่องท้ายแล้วนะหมดแล้ว
ห้ากล่องแล้ว บอยจะว่าไป Lucky Block นี่มันก็สนุกอยู่นะ
สนุกตรงไหนวะบอกกูดิ
ของมันเยอะดีแล้วมันเกรียนดีนะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็ไปจัดของไปสู้กับบอส Jarra กันเลยดีกว่าเอาละครับตอนนี้พวกเราก็จัดของเสร็จแล้วนะผมไปสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่เราสู้กันนะอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ให้พวกเราสองคนนี้ผมชอบไปชอบเลยเนาะ โอเคมาเดี๋ยวเราก็มาเริ่มเสกบล็อกกันดีกว่ามาบอยมี buff ไหมกิน buff เลย ถามว่าเรามีไหมแน่นอนว่าไม่มี โอเคแล้วก็เราจะใส่หน้ากากสุดโหดของเราเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่ตอนไอ้นั่นละกันเนาะตอนที่แบบเราสู้กันไหนพร้อมยัง
เออ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลย
ดาบ ดาบของมันดาบกูมัน damage สองหมื่นเองนี่หว่า
เอาเหรอ อ่ะหนึ่ง
เออมันมันจะชับเน็ตลงไง
อ๋อโอเคมี sharpness ลบมาหนึ่งสองสามปึ๊บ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 มาแล้วไอ้เอา
เอาดิ
Jarra เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อทิ้งไข่ Jarra ไข่ Jarra ตกเอา
เออตายหนึ่งเต่า
แต่มันก็รอบเดียวตายอ่ะ เอาบอยเสกเลยเอาหลายๆตัวไปเลย
นี่
น
รอรอรี่อ
Jarra มันก็เป็นเหมือนแบบว่าเยลลี่อ่ะทุกคนเนี่ยไหมมันมีเสียงเหมือนเจลลี่เจ็บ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 
ตายสอง
โอ้โหแต่วันนี้บอสกากมากเลยอ่ะเออ
อ้าว กลางมันมึงเลย
อ้าวเดี๋ยวรู้อ้าวเฮ้ย
อ้าว
อันนี้โมเดลมัน
อ๋อ ฟิกเกอร์โอเค
<laughs> มันน่ารักมากนะจริงๆคือแบบเวลาเราเอ้ยหมุนได้ด้วย
อยู่สเปน
เวลาเราฆ่าได้แล้วมันก็ไอ้นั่นน่ะมัน drop แบบโมเดลมันอะ
ไอ้ดำ
โคตรสวยเลยเอ้ยเจ๋งนะผมชอบ mod นี้โอเค มาต่อไปเป็นศึกของพวกเรา
ไม่เห็นชมตาที่แล้วที่แล้วก็ทำตาที่แล้วก็ทำได้
เอาก็เราเพิ่งรู้ว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้
ตอนนั้นไม่รู้กูว่าต่อหน้ามึง
รู้ว่ามันมีแบบนี้แต่กูไม่รู้ว่ามันมันเวลาฆ่าบอสแล้วมันได้ไงเข้าใจปะเออนั่นแหละ
ก็มึงรู้เลยแล้วตอนนั้นกูก็ได้
กูไม่รู้ตอนนั้นกูตอบมึงส่งเฉย
แย่ว่ะดูดีทุกคนมันแค้นแบบไม่ใส่ใจครับ report มันครับ
<laughs> โอเคมาบอลพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยมาเริ่มแล้ว ยังไงยังไงใครมันจะแพ้รอดูแล้วกันเออเป็นไงเจ็บมาดีเจ็บมาดี
ไม่เข้า ไม่เข้า
อะไรจะสร้างบ้านหลบใต้ดินหรอฝันไปเถอะบ้านหลบใต้ดินไม่มีหรอกฮะ ฮะ
ยิงให้โดนก่อนดีไวเอ็น
ฮะอะไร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 ล่ะไอ้ไอ้
อะไรบ้างล่ะเอาบ้างล่ะเอาบ้างล่ะมึงอะเอาบ้างล่ะเอาบ้างล่ะ
โอ้ยโอ้โห โกงโกง โอ้ยโอ้โห
เอาบ้างล่ะเอาบ้างล่ะเอาบ้างล่ะ
โกงปะเนี่ยเอ้ย
เอาบ้างล่ะเอาบ้างล่ะกูบอกแล้ว
อ้าวค้างนั่นไงว่าแล้วค้างแล้ว
อ้าวค้างไปเลย
โอ้โหเวลาใส่หมวกนี่อะไรคือเกมค้างตลอดเลยแล้วเกมก็จะแบบกระตุกเงี้ยทุกคนก็แน่นอนว่าคลิปนี้นะครับเราก็ต้องเสมอไปเพราะว่าคือผมมีหมวกอันนี้ซึ่งหมวกมันโหดมากๆเลยนะครับนั่นแหละแล้วก็อย่าง
ไก่เงา กูก็มีดาบที่โหดมาก
เออมันโหดจนที่แบบว่าทำให้เกมเราเห็นไหมเซิร์ฟเวอร์เราค้างไปเลยอะเออนั่นแหละ
ขี้กากด้วยเหรอครับอืม
โอ้ยค้างเลยเนี่ยเห็นไหมมันเป็นอย่างเงี้ยเออไม่รู้มันเป็นอะไร โอเคก็คลิปนี้นะครับแล้วก็เสมอไปส่วนบอสแล้วก็ชนะไปนะครับ โอเคคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองสอนผมมันเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
ไม่บ๊ายบาย
เอาซะงั้น